สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
นายสายันคณะแนมพนักงานอาวุโสรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดสตูลกล่าวว่าด้วยผู้แทนเกษตรกรในคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้หมดวาระการดำรงตำแหน่งลงทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรเพื่อเป็นกรรมการในคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแทนตำแหน่งที่ครบวาระจำนวนยี่สิบคนโดยได้กำหนดวันเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโดยในปีนี้มีผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรในภูมิภาคที่สี่หรือภาคใต้รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง รายและจะเลือกเหลือเพียง สี่ รายในภูมิภาคนี้ซึ่งมีชาวสตูลลงสมัครด้วยคือนายสุชาติใบมหาดในส่วนของหน่วยเลือกตั้งได้กำหนดไว้ในพื้นที่ เจ็ด อำเภอรวม สามสิบสอง หน่วยเลือกตั้งจึงขอเชิญชวนเกษตรกรสมาชิกร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรตามวันเวลาและหน่วยเลือกตั้งดังกล่าวโดยเข้าคูหาเลือกได้หนึ่งเบอร์ทั้งนี้สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและหน่วยเลือกตั้งณที่ว่าการอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอตามภูมิลำเนาของเกษตรกรหรือสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดสตูลศาลากลางจังหวัดสตูลชั้นสามโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ สี่ สี่ อมรรัตน์จันทร์พริม สวทสตูลรายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล